11 สิ่งที่เซนเซต้องการ ช่วยกันกด Like กด Share จนกว่า Nexon จะเห็นคลิปนี้ด้วยนะ 1. ตู้กาชา เซอา ริโอ Kisaki มาสักทีเถอะ น้องจะได้มีเสียงเสียที ไม่ต้องโดนล้ออีกต่อไปแล้ว 2. เนื้อเรื่องหลักของเกเฮนา ไปแจมโรงเรียนอื่นมาหลายรอบแล้ว ถึงเวลาต้องมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองเสียทีนะ 3. ระบบการแลกเอเลฟที่ไม่ได้ใช้งาน หรือเอาไปใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะ นักเรียนบางคนมีเอเลฟเหลือเยอะมาก ไม่รู้จะใช้ทำอะไรดีอ่ะ 4. ชุดใหม่ของนักเรียนที่มีมาตั้งแต่เปิดเกมเหล่านี้ ได้โปรดมีชุดใหม่ให้พวกเธอเถอะนะ จะได้มีบทกับเขาบ้าง 5. Raid Boss ใหม่ เดเคเกมาตอน อากิระ สองพี่น้องรถไฟ หรือแพนเค้กยักษ์ก็ได้นะ 6. Circle Content ตอนนี้ Circle ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เอาตัวจิบิมาเดินเล่นน่ารักน่ารัก หรือลองยืมตัวเพื่อนมาลองเล่นก่อนก็ดีนะ 7. เพิ่มจำนวนเพื่อนที่สามารถมีได้ ช่วงนี้มีคนอยากเป็นเพื่อนเยอะเลย แต่ว่าที่ไม่พอซะแล้วอ่ะ มีเพิ่มก็ดีนะ จะได้ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่ด้วย 8. การกลับมาของเค อยากให้น้องกลับมานะ จะได้มาอยู่คู่กับอลิสึน่ารักน่ารัก แล้วก็จะได้มีคนอยู่ในชมรมเกมมากขึ้นด้วย 9. ฉายาของผู้ผ่าน Raid Boss ระดับท็อป มีรางวัลให้สำหรับคน try hard จริงจัง gaming สักหน่อยก็ดีนะ สวยๆ เอาไว้โชว์เล่นๆน่ะ 10. ดาดฟาร์มนักเรียนอีเวนต์ คนมาที่หลังฟาร์มยากมากเลยกว่าจะปั้นตัวเก่งได้ ปืน3นี่โห เป็นปีอ่ะกว่าจะถึงขอเถอะนะ 11 อีเวนต์มิกุ rerun super limited ของเกมนี้ เมื่อไหร่จะกลับมากันนะ รอคอยเธออยู่ทุกวันเลยนะ ก็ช่วยกันกด Like กด Share Comment ใต้คลิปนี้ เพื่อส่งคลิปนี้ไปให้ถึง Nexon ด้วยนะ อาจจะเป็นจริงขึ้นมาสักวันหนึ่งก็ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชม หวังว่าจะได้เจอกันใน live stream Realiable Channel นะครับ